ก็โอเคครับโอ้โหห่างหายไปนานเลยครับคลิปเกือบไม่ได้ลงเลยทำงานทุกวันครับช่วงนี้ไปทำงานโดรนครับผม คือ เหมือนมีห่วงของคอมาอีกเส้นเลยอะแต่ก็สนุกดีนะ มีวันนี้ครับมีนะครับแต่ไปฉีดไม่ได้ก็คือกลัวฝนจะตกครับก็เลย จัดเป็นคิวพรุ่งนี้ก็เลยวันนี้จะพาไปดูข้าวครับ แปลงที่หว่านไว้ไร่ละสิบหกกิโลครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงนอกด้วยครับ ปีนี้แปลงนอกข้าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็เริ่มฟื้นเลยครับ ไปเดี๋ยวไปดูแปลงในเลยครับหญ้าพริกงามบึ้มเลยฮะหาคนถอนอยู่แต่คนถอนยังไม่ว่างครับตอนนี้ก็เลยต้องรอไปก่อนครับ ก็โอเคครับตอนนี้เราถึงแปลงนาแล้วนะครับถ้าคลิปก่อนที่ผมบอกไว้ว่าแต่ตรงนี้จำกันไว้นะครับที่บางๆเห็นไหมแต่ก่อนแน่นปึ๊กไว้หมดเลยครับเนี่ยไม่มีตรงไหนแผ่วนี่ หญ้าพริกครับ น้อยแต่ไม่ไม่เป็นไรไม่ถึงกับตกทาบนู่นรุ่นใหญ่พอผมไปดูอะไรไม่รู้ อ่ะตรงนี้คือตรงที่ไม่ดีนะครับตรงที่รกหญ้าหน่อย เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมใช้โดรนหว่านแล้วข้าวถึงไม่เผา ผมทำแล้วผมศึกษาด้วยตัวเอง เขาส่งโดรนผมเขาก็ให้แค่สูตร หกจุดสองห้า มา แค่นั้นที่เหลือเราสังเกตหน้างานและหน้างานจะสอนเราครับ นี่ก็ส่วนแปลงนี้ของลุงนะครับวันก่อนแกให้ผมมาหว่านให้แกแกใช้สิบห้า ไปสามลูกเอง ผมว่าแกใส่น้อยไปหน่อย แต่ถามว่าทั่วพื้นที่ไหมก็ทั่วนะครับ แต่ผมว่าน้อยไป แต่ข้าวแกก็งามอยู่นะเนี่ย จากที่ผมบอกอะตอนแรกทางล่างอะ นาลุ่ม น้ำซึมลงไปนี่แกบอกว่าทางล่างจะงามกว่าตลอดผมก็จะเผื่อปุ๋ยไปซ้ำกระทงบน ใครบอกว่าโดน หว่านไม่เหมือนคนอ่ะโอเค เราคนอาจจะไม่ขึ้นขอบพนาเยอะเหมือนโดน แต่ โดนหว่านทั่วถึงแล้วก็ละเอียดหว่านทิ้งเป็นกิโล เนี่ยอย่างที่ผมบอกโดนทิ้งเป็นกิโลลงไปต่อจำนวนไร่ใช่ไหม ทำไมเรางานหว่านเราถึงอ้วกกันงานหว่านข้าวหว่านปุ๋ยไม่เท่าไหร่หรอกครับบินความเร็วได้เลย เจ็ดแปดเก้าสิบเลือกเอาเลยแต่คุณต้องคำนวณปุ๋ยแล้วทิ้งน้ำหนักลงไปให้ได้กับจำนวนไร่ที่เราบินแค่นั้นเองครับ ตอนนี้ผมก็บินอยู่ความเร็วตันเลยความเร็วสิบ บินหว่านปุ๋ย ทุกเจ้าเลย เพราะว่าก็ช่วยลดภาระโดรนอ่ะไม่ให้แบกน้ำหนักนานเกินไปครับบินเร็วทิ้งเร็วครับ ไม่เปลืองรอบแบต เห็นไหมอันนี้ก็แตกกอแน่นบึกไปหมดอ่ะทีนี้ผมจะมาบอกว่าทำไมโดรนหว่านข้าวแล้วไม่บางเหมือนมนุษย์เหมือนคน อันนี้เราไม่ได้บูลลี่ใครผมพูดในแนวความคิดของผมเพราะผมใช้มาผมทำหน้างานเนี่ยผมรู้ ผมกล้าพูดแล้วถ้าผมไม่รู้จริงผมไม่นำเสนอออกไปครับ ถ้าผมไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมทำอยู่ผมจะไม่พูดออกไปเลย แล้วทีเนี้ยผมเข้าใจในจุดที่ผมทำแล้ว ผมก็เอามาแบ่งปันคนที่มีโดรนเหมือนกัน คุณอาจจะแล้วแต่นะครับสูตรใครสูตรมันแต่สูตรผมคืออย่างนี้อย่างสมมุติผมไร่ละสิบหกกิโลใช่ไหมรอบแรก ผมต้องทิ้งก่อนให้ได้ว่าให้ทิ้งไปให้ ใกล้เคียงสิบหกกิโลหรือมากกว่านิดหน่อยได้ครับ ค่าอย่างข้าวเนี่ยเรากดเพิ่มมาเลยครับ ถ้าเราบินเร็ว เราก็กดเพิ่มไปสัก ถ้าบินเร็วแบบผมอะ ก็สัก ถ้าบินช้าก็กดเพิ่มประมาณสี่สิบอะ ดูเม็ดข้าวครับ อย่างเราคิดค่าได้หารออกมาได้แล้วเรากดเพิ่มประมาณสี่สิบหน่วยแต่ถ้าบินเร็วเราก็ไม่ต้องเพิ่ม ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องเพิ่มถึงสี่สิบหน่วยเราอาจจะเพิ่มสักสามสิบหรือยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่แล้วก็น้ำหนักเขาก็จะ ไม่ไม่ใช่ต้องเพิ่มมากกว่า <laughs> พูดผิดต้องเพิ่มมากกว่าไปเหมือนเปิดลิ้นให้มากกว่าเพราะว่าเราบินเร็ว เนี่ย แล้วเทคนิคผมคือถ้าเกิด เราต้องการจะทิ้งไร่ละกี่กิโลผมจะไม่ใส่ไปเต็มแล้วครับรอบแรกผมจะทิ้งทิ้งแค่อย่างสมมติผมจะทิ้งอยู่ที่สิบแปดเอ่อสิบหกกิโลต่อไร่ผมจะใส่ไปสักประมาณยี่สิบเพราะมันจะเหลืออยู่ประมาณโลถึงสองโลครับในถังไม่หมดนะครับทิ้งไม่หมด เพราะว่าไม่หมดเองเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะไอตัวเซ็นเซอร์มันนั่นน่ะ นั่นแหละไอตัวที่ว่ามีข้าวในถังมันหมุนได้แล้วก็คือไม่ไหลแล้ว แล้วทีนี้พอเราทิ้งรอบแรกไปนะครับ พอเราทิ้งรอบแรกปุ๊บ เราจำไว้นะครับ ว่าข้าวทั้งหมดเรามีเท่าไหร่ถ้าเราไม่มั่นใจถ้าเราเอาเอาแบบชิวๆเลยเรากันข้าวออกเลยครับลูกนึงหรือครึ่งลูกก็ได้ถ้าใครคิดคำนวณแม่นๆนะนะ แต่ผมจะออกประมาณลูกนึงครึ่งลูกประมาณนี้ จะได้แบบสบายๆครับแฟร์ๆครับ อย่างพอเราเก็บรอบไปแล้วใช่ไหมเราคิดหาแล้วเราทิ้งทิ้งไปกี่กิโลเราจำไว้ จดนะครับใส่กระดาษผมจด ปุ๋ยกี่กิโลทิ้งไปกี่กิโลแล้วบินไปกี่ไร่อ่ะทีนี้ฟึบ พอเราบินเสร็จรอบแปลงเราเอาข้าวครับที่เราหมดไปอ่ะ หมดไปเท่าไหร่จำนวนหมดไปเท่าไหร่เอามาลบกับจำนวนข้าวที่มีครับแล้วทีนี้พอเราวาดแปลงครับจะขึ้นจำนวนไร่ครับ มันต่อไปไม่ได้ทิ้งไร่ละสิบหกกิโลแล้วนะครับ อันทีนี้ต้องทำความเข้าใจกันใหม่ พื้นที่จะบีบแคบลงครับอย่างสมมติ แปดไอสมมติแปดไร่เราบินไปไปประมาณ รอบแปลงอ่ะสองไร่ ทีเนี้ยพื้นที่เหลือหกไร่และแต่จำนวนข้าวเนี่ยครับ จะเหลือเยอะกว่าแล้ว เหลือเยอะกว่าจำนวนไร่ที่ทิ้ง อย่าง คนอาจจะเชื่อเออเนี่ยไร่ละสองสามไม่ใช่ครับทีนี้น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นเลยจากรอบแปลงที่เราทิ้งสิบหกโลไม่ใช่เลยครับทีนี้ ถ้าจำนวนข้าวเหลือเยอะคือข้าวจะบวกเพิ่มทันทีครับจะทิ้งอยู่ที่ราวๆใกล้ๆ ยี่สิบกิโลเลยน้ำหนัก มันจะเป็นประมาณนั้นแต่ก็คือทิ้งเป็นน้ำหนักข้าวเปียกนะเผื่อข้าวเปียกข้าวแห้งอ่ะแหละ ไอ้เผื่อข้าวเปียกขึ้นไปอ่ะพอน้ำหนักจะบวกขึ้นอย่างลูกลูกยี่สองถังนะครับจะบวกขึ้นไปประมาณ หกกิโลถ้าลูกสองถังจะหนักอยู่ราวๆยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดถ้าลูกสองถังครึ่งนะครับจะหนักอยู่ราวๆสามสิบสองครับประมาณนี้ครับ นั่นแหละเราต้อง เราต้องทิ้งน้ำหนักเผื่อน้ำหนักข้าวเปียกไปด้วยครับจะได้ไม่ต้องเหลือซ้ำบานแบะไปเลยครับเคยซ้ำมาแล้วครับตอนมือใหม่ๆอ่าครับนี่ครับมาดูข้าวนะครับอันนี้เป็นเบอร์ยี่สิบนะเนี่ย แล้วถามว่าทำไมโดรนถึงหว่านข้าวไม่บางหว่านบางแต่ไม่บางหว่านหนาก็หนาบึกอ่ะ นึกภาพเลยครับ เราใช้คนหว่านคนหว่านร่องมันบังคับคนครับแต่โดรนไม่มีอะไรบังคับเขาครับ คนเข้าร่องทีเดียวจบครับไม่ซ้ำครับหมดตรงไหนไม้ปักตรงนั้นครับเนี่ยเข้าไปทีละร่องทีละร่องแต่โดรนไม่ใช่ครับนึกภาพอย่างนี้นะครับโดรนมาร่องสมมติโดรนเดินในร่องมาแต่เขาสาดเกิมซ้ายขวาอย่างนี้ แล้วก็เลี้ยวมาอยู่ร่องนี้แล้วก็สาดเกิมซ้ายขวาร่องที่ไปครับแต่จำนวนน้ำหนักที่ทิ้งไปก็คือ ที่เราคิดแล้วนั่นแหละทิ้งเป็นสมมติอ่ะสิบหกโลดีดเพิ่มมาประมาณสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบทิ้งไปประมาณนั้นแล้วก็คิดเอานะครับนึกภาพเอาสาดกระจายทั่วพื้นที่ครับเนี่ยไม่ต้องดูนาใครครับดูนาผมครับเนี่ย ไร่ละสิบหกกิโลครับเนี่ย เอาสิเห็นไหมเนี่ย แล้วถามว่าทำไมงานหว่านข้าวอ่ะ คือแบบทำไมถึงมันเปลืองรอบแบตใช่ไหมล่ะทีเนี้ยไอ้น้ำหนักข้าวนั่นแหละครับที่มันเพิ่มไปนะครับมันเป็นภาระกับรอบแบตครับ อย่างสมมติถ้าขายหว่านสามถังครึ่งเนี่ย คุณทิ้งสี่สิบโลบวกอยู่แล้ว <laughs> ต่อต่อต่อพื้นที่แล้วคิดเอาแล้วกัน โม่หนึ่งก็ใส่ได้แค่สี่สิบกิโลนะครับ บินเบิร์ดลงมาอีกแล้วบินเบิร์ดลงมาอีกแล้วครับประมาณนั้น ถ้าใครหว่านสี่ถังนะครับคุณจะทิ้งน้ำหนักอยู่ราวๆห้าสิบกิโลต่อไร่เลยนะครับ เนี่ยไม่รู้ว่าใครทำยังไงผมทำอย่างนี้แล้วผมคิดคำนวณคือข้าวผมจะไม่เหลือเยอะเลยคือทีเดียวจบนั่นคือความสม่ำเสมอ อันนี้ผมขอพูดไว้ก่อนเราไม่ได้ว่าคุยตัวเองนะผมไม่เคยคุยนะอันนี้ผม บอกว่าสิ่งที่ผมทำมันดีมันเป็นยังไงบอกอะไรยังไงเงี้ยแล้วผมก็บอกต่อนะ แล้วแต่มุมมองความคิดนะครับ อันนี้ผมบอกต่อ คนที่กำลังจะหาหาแนวทางในการหว่านนะครับประมาณนี้แล้วผมทำแล้วมันได้ผลได้ผลผมก็บอกต่อ ก็ยังคงยืนยันคำเดิมครับเหมือนรถเกี่ยวนั่นแหละครับมีรถก็อย่าคิดว่าหากินได้ครับสุดท้ายก็อยู่ที่ตัวเจ้าของรถเจ้าของโดรนนี่แหละครับว่าเราเป็นคนแบบไหนเราทำงานยังไงใส่ใจทุกรายละเอียดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยดีก็คือว่าดีไม่ดีคือไม่ดีครับบอกเขาเลยครับนะตรงนี้ผมอย่างงู้นอย่างนี้ไปแล้วคนเราพูดกันตรงๆครับ เขาเข้าใจแค่นั้นเนี่ยครับ เดี๋ยวพาไปดูแปลงนอกครับ เนี่ยไอ้สูตรหว่านของผมก็ประมาณนี้ผมคิดแบบนี้ไม่ไม่ไม่ได้มีใครสอนครับตอนเขาโดรนให้ผมเขาก็แค่บอกว่า ขนาดเนี้ยประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวก็เอาไปปรับใช้เอาครับผมก็คิดเอาเองอะ ไม่ได้ดูอะไรเลยคิดเอาสังเกตเอาผมไม่ได้คิดว่าโดรนมันเป็นโดรน ผมคิดว่ามันเป็นเครื่องหว่านปุ๋ยเครื่องฉีดยาอยู่ที่เราบังคับอย่างคนสมมติโอ้ยหว่านแล้วทีเดียวไม่ครับสายตาคุณดูสิครับอย่างตรงนี้ไม่ค่อยเขียวใช่ไหม ถ้าเราอยากจะซ้ำให้เขาเราจะกันถ้าเราจะเอาผลงานอะ เนี่ยอย่างนาลุงน้าน่ะกระทงบนน่ะ ไม่ดีอะเมื่อก่อนอะผมก็เอาไปซ้ำให้แกตลอดเหลือกันไว้ซ้ำให้เขาเนี่ย มันก็ดีมันอยู่ที่เราครับอยู่ที่คนอยู่ที่เจ้าของทำงานยังไงขี้เกียจหรือเปล่าแต่ผมไม่ ผมก็แค่พอเราคิดว่าไม่ได้เดินไปเว้ยแค่เอาปุ๋ยใส่โดรนไปเอ้าบินไปพืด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 พักเดียวจบไวกว่าคนเยอะแยะ ก็นั่นแหละทำให้เขาไปแล้วก็เอาผลงาน ไปเดี๋ยวไปดูแปลงนอกครับ ก็นี่ครับแล้วสิ่งที่ผมทำเนี่ยนาผมมันข้างทางนะครับ สิ่งที่ผมทำผมพยายามจะบอกกับคนหลายๆคนน่ะในบ้านผมเนี่ยผมบอกว่าข้าวเราไม่จำเป็นต้องหว่านหนามากนะครับยิ่งใช้โดรนหว่านเนี่ยยังไงก็หนาบึ้ด สองถังเต็มที่ครับบางคนก็บอกโอ้ยดินไม่ดีอะไรไม่ดีมันไม่ใช่นะครับผมว่ามัน อยู่ที่เราอะดินไม่ดีเราต้องแก้ดินแล้วเราก็หาวิธีลดข้าวปลูกเอาเนี่ยผมลดเนี่ยไร่ละสิบหกกิโลเนี่ยจริงๆผมจะโกหกใครทำไมเนี่ย แน่นบึดเนี่ย ผ่านไปผ่านมาใครก็ โอ้โหไอ้หนูโอ้โหไอ้หนูเขาไม่อุ่นใจกัน แต่ผมไม่สนนะผมลองเอาเสียงให้ดูนี่ ได้ผลก็จะได้แบบเออใครผ่านไปผ่านมาเออมันก็แน่นเนาะแต่ก็ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยทำให้ดูว่าเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อข้าวปลูกเยอะอย่างพวก ป้าป้าหว่านกันก็สามสี่ถังผมหว่านสองรอบอะเอาคิดเอาแล้วตอนนี้เขาปลูกลูกห้าร้อยบวกครับเราลดต้นทุนได้เราลดครับ แล้วก็ใช่ว่าไม่ดีนะครับเนี่ยปิดร่องหมดเลยเห็นไหมล่ะ แต่ลกต้นเทียนหน่อยเนี่ยเนี่ยเป็นไรแล้ว ชิวๆครับผมอะ เป็นหลุมเป็นบ่อผมยังไม่ซ่อมเลย <laughs> เอาเวลาไปทำอย่างอื่นครับ ไว้เดี๋ยวไปดูแปลงนอกไป ก็โอเคครับตอนนี้มาถึงแปลงนอกนะครับผมแปลงแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ <laughs> ว่างมากอะครับ เออ ตามธรรมชาติครับผมก็ซั่วปุ๋ยเอาฮะเนี่ยไงฟื้นขึ้นมาแล้วแต่ข้าวเนี่ยหว่านที่หลังแปลงในประมาณ วันสองวันแต่โตสู้แปลงในไม่ได้แปลงในเป็นที่อันนั้นด้วยครับที่ทำข้าวโพดไว้ด้วย ที่ไถไง เนี่ย แต่ก็ไม่ขี้เหร่นะ พอได้ครับอันนี้ก็จ้างเขามาตัดหัวคะนาเราไม่มีเวลาผมจ้างเขาหมดครับ ทำงานตรงอื่น <coughs> แล้วเอาเงินที่ได้จากทางอื่นมาจ้างคนอื่นทำแทนผมอะ ในจุดที่ผมทำไม่ได้ในเวลาพร้อมๆกัน นี่ แต่จริงๆผมชอบทำนานะ เนี่ยมีตรงเนี้ย จะเวิ้งๆหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ตอนนี้อยู่ระยะเท่าไหร่แล้วเนี่ยสี่สิบกว่าวันละสี่สิบห้าแล้วแต่ย่นยืดระยะปุ๋ยออกไปก็ดูสภาพข้าวเอาครับยังงามเขียวกบขนาดนี้ยังไม่ต้องหว่าน เดี๋ยว เล่นยี่สิบแปดยี่สิบเลยครับกระซวกเข้าไปอีกสักสิบลูกเนี่ยแปลงนะ ใส่เข้าไป ข้าวราคาดีกระซวกเข้าไปครับไม่ต้องฟังนับ ก็นี้เหมือนแปลงนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงหน้าบ่อบาดาลเนี่ยเนี่ย น้ำเป็นสนิมดูดิเนี่ยกระบงกระบอกเป็นสนิมแดงหมดอ่ะเราไม่ได้พักน้ำไงเราทิ้งก็ทิ้งลงไปเลย ก็ เป็นเคลือบหน้าดินเป็นสีส้มหมดเลยครับเนี่ย เนี่ยเป็นตะการส้มๆเห็นไหม นี่แหละนี่นี่ให้ดูเนี่ยเนี่ยพวกนี้นี่แหละครับทำให้ข้าวไม่โต ตรงไหนตะการสนิมเยอะก็เนี่ยเห็นปะตรงนู้นอ่ะโตเห็นปะเขียวพิษกันเลยนะตรงนู้นน่ะเขียวงามเลยเนี่ยตรงหน้าบ่อบาดาล จะเป็นอย่างนี้ครับขณะเอาปุ๋ยซัดซ้ำเลยนะ ยังเป็น ก็ข้าวต้นจักรตีนเนี่ยนะ <laughs> ไฟนี้สงสัยจะหล่นสังเวียนนะแปลงนอกเนี่ยเออถ้าอย่างชายนู้นนะอุ่นใจเลย ไร่ละเจ็ดสิบแปดสิบถังก็ให้ได้มั้งเนี่ยดูสภาพแล้วนะ โอเคพามาดูครับประมาณนี้ นะครับ ไม่ได้หายไปไหนเขาก็มีเกี่ยวข้าวกันตลอดผมไม่ได้ไปครับ ก็ไปหว่านปุ๋ยหว่านข้าวฉีดยาคือผมรับหมดไง งานหว่านปุ๋ยหว่านข้าวฉีดยาอะไรเงี้ยแล้วก็นั่นแหละเมื่อวานไปหว่านของพี่ตั้มมา สิบห้าไร่เขาหว่านสิบหกลูกผมก็คิดเป็นกระสอบนะครับ คือกระสอบคือหนึ่งหนึ่งลูกอะหนึ่งถุงข้าวปลูกแล้วแหละหกสิบไม่ว่าจะสองถังสองถังครึ่งก็หกสิบบาทต่อกระสอบครับ แล้วก็ ถ้าใครหว่าน อย่างสมมติยี่สิบไร่หว่านสิบห้าลูกสิบเจ็ดลูกสิบแปดลูกนะผมก็คิดแค่ตามจำนวนลูกครับแฟร์ๆครับไม่ใช่ว่าหว่านน้อยแล้วผมจะไปคิดเป็นไร่นะ ในเมื่อเราตัดสินใจหากินแบบนั้นไปแล้วก็ลุยไปเลยครับตีถั่วเฉลี่ยไปหนามั่งบางมั่งครับ ก็ประมาณนั้น แล้วก็จะได้ไม่ต้องมาว่าผมว่า <laughs> จะเอาได้อย่างเดียวไม่ไม่ใช่จริงๆแล้วใจผมไม่ใช่แบบนั้นเลย แต่แม่แต่แค่อะไรนะคุณตัดสินผมไปจากที่ผมอธิบาย คลิปนั้นไป ว่าผม หวานมันแย่มากเลยนะหวานข้าวอ่ะ คือต้องลองมีเองครับ จะรู้ นั่นแหละครับ แต่ก็ผมก็หวานเนี่ยแต่คนแถวในบงในบ้านอะไรผมเนี่ยผมก็รับหวาน คนที่อื่นผมก็รับเหมือนกันที่ถ้าจะรู้รู้ที่รู้จักรู้จักกันนะ บันไลแล้ว ขี้ตะไคร่เขียวติดตูดมั้ยเนี่ยนั่นนะ ว่าแล้ว <laughs> โอเคไปละสวัสดีครับ